สวัสดีครับผมกะ มื้อนี้กะพาทุกท่านมายามจั่นครับผม ตอนเช้าๆครับผมกะบรรยากาศด้านหลังเฮา ครับหนองสา อู้ด้านหลังเฮานี่ครับผมก็มาฮอดเรียบร้อย ครับผม ก็เป็นเวลาตี 5ครับผม ตี 5กว่าๆจะ6 โมงแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็มีหมอกครับผม มีหมอกหนาอยู่ครับ เป็นขาวๆอยู่พุ่นด้านหลังครับ ก็ รถก็จอดไปพีแล้วครับพุ่น ขี่เข้ามาเลยครับ ครับผมไป ดุนไปยามนำกันครับผม ว่าจะหมานบ่ ว่าจะเป็นจั่งใด ก็ใส่ไปสามหลังครับผม แต่มื้อวานครับ ไปครับผม ครับไปครับก็ย่างนี่ครับ ไปด้านบนนี่ครับ ภาพอาจจะสั้นๆเนี่ยครับผม บรรยากาศ ถึงหนองสาเฮาครับ หลังแรก ใส่มินิครับผม ลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง ปั๊บ น่าจะลั่นครับผม ลั่นครับลั่น น่าจะมีโตครับ นี่ ลั่นครับผม เดี๋ยว ขอตัวตั้งกล้องก่อนครับ จะว่าจะเป็นปลาหยังครับผม ว่าจะมีโตบ่จะตั้งกล้องให้เบิ่งครับผม ครับผมไปเอาขึ้นมาครับ ปลาหมาน ปลาอะไรเอ่ย โตครับพี่โต โตอยู่ครับ ครับผม ครับปลาค่อครับผม นี่ ใส่สวยครับผม เอา ครับผมหลังนี้ หลังที่3ครับผมหลังจากที่ ย่างไปหุ่นครับบ่มี หมองใส่ครับผม ทำเลบ่ดีครับฟังเลย ใส่หนีครับผมมานะครับ นี่ เอาปลา มันครับผม รอติดตามครับหลังต่อไป ครับใส่ไปเรียบร้อยครับผม ดักไว้หมองเก่าครับ ไปครับผมรอลุ้นหลังไม้ครับ นี่ครับปลาเฮาอู้ มันดินครับผมน้ำถือกหนาวหัน นี่ปลาเฮา มันครับผม โตดำๆครับผมปลาคอ น้องนี่ ตัวหลุนงามๆครับผมไปครับรอลุ้นหลัง ที่2ครับผมว่าจะหมานบ่ ไปครับ หลังนี้บ่มีโตครับผม บ่ลั่นครับ นะ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับผม หลังต่อไปก็อยู่หุ่นครับ ปูน มีคนเพิ่นมาซิดปลา ไปครับรอลุ้นหลังหุ่น หลังที่3เฮาหลังสุดท้าย ว่าจะหมานบ่ครับรอลุ้นรอติดตามครับผม ครับผมก็สรุปครับ ได้แต้มเดียวครับผมก็ บ่ลั่นหลังนี้ หลังอยู่นี่ก็บ่ลั่นครับผม หลังพูน บ่ลั่นครับ มันก็มีข้าเจ้าครับผมมาตกปลา หมอหน่อยก็มันพ่อใหญ่ เพิ่นว่าตกปลาครับผม ครับสรุป ผลงาน นี่ใส่ปน ก็บ่ถือว่าน้อยแห้งครับ หนึ่งแต้มวันนี้ ถือว่าบ่เหี่ยวครับผมถือว่าหมานอยู่ ครับผมก็ มีคลิปอิหยังดีๆก็สิถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งครับผม วันนี้ก็ได้แต้มหนึ่งครับ ก็สิใส่ไว้นี่ครับผม โอ้น เป็นกำลังขึ้นครับผมงามๆ แดงๆซื่อนี่ครับ องศา โอ้สภาพไม้ครับสวยงาม ครับผม นี่แหละแต้มเดียวปลาคอครับ เดี๋ยวรอลุ้นมือใหม่ครับผมมันค่า ยามก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับผม